เด็กน้อยหนูจงฟังเรื่องความลังครั้งยิ่งใหญ่หลือเชื่อแต่จริงลูกถือกำเนิดและเติบตัวเติบโอในรั้วมหาวิทยาลัย ปัจจุบันเป็นนักเกรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเต็มตัวอดีตเป็นครึ่งตัวตอนนี้เต็มตัวแล้วลูกได้มาวัดครั้งแรกแนตะ่ได้อยุได้สิบกว่าขวบโดยมีคุณแม่พามาสมัยนั้นสาราจตมหาริกาเพิ่งเริ่มกาอตั้งใหม่ๆ ปัจจุบันทั้งคุณแม่พี่น้องลูกคุณคทั้งหลานหลานตางก็ได้มาสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายกันทั้งครอบครวัวสาธุได้ติดจานดาวทำแล้วก็ได้ทำหน้าที่กระมิตรแนะนำคนที่รู้จักให้ติดจาน้วยลูกมีเรื่องอยากจะกราบขอคาม,ามเมตตาเียจคุณครูไม่ใหญ่ฝันในฝันเรื่องครอบครวัวลูกดังนี้ค่ะคุณพ่อของลูกท่านเบ็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ปกติท่านจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นห่วงมีใย,ยลูกศิษย์มากบางทีลูกศิษย์มีปัญหาจะเลิกเรียนคุณพ่อก็จะไปตามพูดให้กําลังใจจนเขากลับมาเรียนจนจบนี่ก็มีได้ดีกันไปหลายคนแล้วคุณพ่อมีอัธยาสัยรักเพื่อนมากใจความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าครอบครัวถ้ามีใครมาขออะไรแล้วก็ถ้ามีก็จะให้ทุกรายเนะี่ย แม้ของสิ่งนั้นจะเป็นของรักของลูกเมียก็ตามอืมก็ <c oughs> จะเอาไปให้เพื่อนท่านได้ <c oughs> คุณพ่อจะเป็นที่รักของเพื่อนและลูกศิษย์ทั้งหลายเรามาปีพุทธศักราช2500รอยคุณพ่อก็พาครอบครัวม,มาปลูกบ้านพักอยู่ในร่วมหาวิาลยอยู่อยู่ได้ไม่นานวันหนึ่งมีงูเผือกเลื้อยงูเผือกเลื้อยเข้ามาในบ้านคุณพ่อ และเพื่อนก็ได้พากันจับจับสละก็นำมันไปเอาไปขายต่อมาไม่นานนะสิวันหนึ่งคุณพ่อกับเพื่อนสนิทคนนั้นก็ได้ชวนกันไปดื่มเหล้าในวัดรับน้องใหม่ของหมหาลัยด้วยความกลัวว่าน้องใหม่แฟชชี่ปีหนึ่งจะหิวคุณพ่อและเพืพ่อน จึงรับประสาขับรถไปซื้ออาหารเย็นมาให้โดยมีเพื่อนของพ่อเป็นคนขับแต่เนื่องจากความเรียบร้อนโบก,กับความเมาจึงเกิดความประมาทขับรถด้วยความเร็วพอถึงทางโค้งก็เป็นเหตุให้รถเสียหลักเดพลิกคว่ำม,มาด้านที่คุณพ่อนั่งรถก็เลยทับขาซ้ายของพ่อจึงกระดูกแตกแต่เพื่อนพ่อไม่เป็นอะไรเลยต่อมาแผลเน,น่าลามถึงโคนขา ทำให้ต้องต,งตัดขาซ้ายเกือบทั้งหมดเ oh. หลือแค่คนขาประมาณ1ฟุต <Yeah. S 1> ซึ่งนั้นนั้นลูกอายุได้เพียงหนึ่งขวบ oh. พี่สาวคนโตอายุเพียงสามขวบ oh. และน้องสาวยังอยู่ในท้องแม่ได้สี่เดือน <Yeah. S 1> หลังมาจากคุณพ่อตั้งฉีดแพทิดีน <Yeah. S 1> จะเป็นสารเสพติดอย่างแรง oh. ช่วยระง,งับอาการปวดจากพิษบาดแผล oh. จนทำใหท่านติดสารแพทิดีนตั้งฉีดเวละสองสามเข็ม ไม่ได้ฉีดยานี้พ่อจะนอนไม่หลับดังนั้นทา่านกอะไรจะอ้อนวอนขอให้ฉีดให้เป็นที่น่าสงสารมากจนหมอรู้แต่เดิมรู้จะพาะภายในบ้านเรื่องไปถึงหมอหมอรู้จึงพยายามลดยาแล้วก็ให้คนไข้ทําใจเลิกให้ได้ก็ไปแนะนำํำพ่อต้องเปลี่ยนมากินยาพาราแทนไม่จะรังงับอาการปวดไม่ได้ดีเท่าสารแพทิดีนแต่ก็ต้องกิน แม้แผลที่ผ่าตัดจะหายแต่เส้นประสาทภายในไม่หายส่งผลให้พ่อเจ็บปวดทรมานที่ปลายประสาทขาเป็นระยะระยะคุณพ่อต้องใส่ขาเทียมแล้วก็ยังคงสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการที่ต้องสูญเสียขาไปหนึ่งข้างท่านเสียใจมากแล้วก็อาการเจ็บปวดทรมานที่ปลายประสาทขาก็เลยทำให้พ่อหันมาดื่มเหล้าเพื่อ ดับทุก <Yeah. S 1> เวลาพ่อเมา <Yeah. S 1> พ่อมักจะคิดฆ่าตัวตายหลายครั้ง <Yeah. S 1> โดยการกระโดดน้ำที่คลองหลังบ้าน <Yeah. S 1> ที่คลองหลังบ้านจนลูกต้องวิ่งไปตามอาจารย์ไปช่วยเกลี้ยกล่อมทุกครั้งจึงสำเร็จแล้วพ่อก็จะดื่มจนเมา <Yeah. S 1> จนคนต้องหามส่งหามมาส่งที่บ้านเฉลี่ยอาทิตย์ละสามวัน oh. อาทิตย์ละสาวันนะ พอพ่อเมาสมบัติที่มีอยู่ในตัวก็อันตรธานหายไปหมดเช่นนาฬิกาแว่นตาที่แม่ซื้อให้เท่าไร่ก็หายหมดส่วนเงินในกระเป๋าเนื้อหายตั้งแต่วันเงินเนินออกเพราะพอพ่อเมาก็จะโดนขี้เมาด้วยกันล่วงเอาไปถ้าพ่อเมากลับมาไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนคุณแม่ก็ต้องลุกมารับพยุงพ่อขึ้นบันไดสิบอ็ขั้นด้วยความทุรักทุเล ถอดขาเทียมออกแล้วก็เช็ดตัวให้เป็นยอดหิงยิ่งๆเลยพอพ่อหลับไปได้สักพักเตือนขึ้นมาอารวาสแขนทั้งสองท่านรถทั้งขายข้างที่เหลืออยู่ก็จะฟาดไปบนที่นอนปากก็ร้องตะโกนลั่นตะแบงเสียงเหมือนคนวิกลจริตเสียงทุบที่นอนเสียงร้องของพ่อดังก้องอาวานไปไกลเผื่อแผ่คนข้างบ้านอีกหลายหลัง จนหมดแรงพ่อจึงหลับไปคือวัตถุประสงค์ต้องการให้มันหลับเพราะนั้นท่านกับเด็กไปทำารอะไรใคร,รเอ็กซ <c oughs> ์ซดไซส์พอหมดแรงจะได้หลับได้สนิทโดยไม่ต้องพึ่งพาย,ยาไงที <c oughs> <c oughs> งนี้กว่าพ่อจะสงบและหลับลงได้ก็ใกล้สว่างที <c oughs> <c oughs> งนี้ความสว่างอ่ะมันก็มีเวลาเท่าเดิมทุกวันนั่นแหละ ลูกๆเองก็ต้องนอนฟังเสียงพ่อจนใกล้สว่างจึงจะหลับได้ oh. แล้วอย่าลืมว่าผู้เขียนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่นะ <Okay. S 1> ลูกๆท่านยังเป็นนักเรียนอยู่ <Okay. S 1> ทํ้เวลาพวกเราต้องตื่นไปโรงเรียนสายเป็นประจำเ <Okay. S 1> พราะนอนใกล้สว่างแล้ว <Okay. S 1> เวลาคุณครูถามว่าทําไมมาสาย <Okay. S 1> คําตอบที่ดีที่สุดของพวกเราตอนนั้นก็คือ <laughs> หนูไม่สบายค่ะ แล้วความอายที่จะบอกไปตรงๆว่าคุณพ่อเมาอารวาสเสียงดังจนลูกๆนอนไม่ได้<อ>คุณแม่ก็เป็นห่วงพ่อเวลาเมากลัวท่านจะเกิดอุบัติเหตุเพราะถ้าไปเมาข้างนอกบ้านเนี่ยเนื่องจากว่าท่านต้องใส่ขาเทียมเดินไม่ถนัดแม่กับเลยปิ้งมีเดียขึ้นมาเนี่คิดให้คุณพ่อเมาเมาในบ้าน แล้วก็ในฐานะแม่บ้านก็ะทากับแก้มอร,อ,อร่อยอร่อยจัดสถานที่รับรองอย่างดีให้พ่อพาเพื่อนมาดื่มเหล้าที่บ้านเป็นการฉลอง,ลองทั้งแต่ได้งเงินก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนะทั้งเพื่อนและนิสิตทั้งหลายของพ่อต่างก็พากันนําเหล้าหลากหลายยี่ห้อมาให้พ่อที่บ้านพ่อดื่มจนเมาได้ที่พ่อก็จะเอะอะโวยวายเสียงดังลั่นแล้วอาเจียนราดลงบนพื้นบ้านส่งกลิ่นทั้งเหม็นทั้งคาวตลอดทั้งคืน คุณแม่เห็นว่าไม่มีอะไรดีขึ้นนอกจากจะทำความรำคาญในคนในครอบครัวและคนบ้านใกล้เรือนเคียงท่านคุณแม่จึงเลิกทำกับแก้มให้แล้วก็ปล่อยคุณพ่อไปกินเหล้านอกบ้านตามเดิมสุขภาพงพ่อก็ถูกทำลายทีละน้อยจนหมดแรงแม่พาไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลพ่อก็ไปสร้างวีรกรรมไว้ที่โรงพยาบาลแอบนำเหล้าติดตัวเข้าไปในห้องคนไข้ แล้วก็นำไปแจกจ่ายกับคนไข้จนหมอจับได้หมอจึงบอกเลิกการรักษาบอกว่านี่คุณห้กลับไปรักษาเองที่บ้านเถอะแม่เคยเอาอยาเบื่อเล่าเนี่นะผสมน้ำให้พ่อดื่มพ่อดื่มแล้วเจียนปางตายบางครั้งไม่อยากให้พ่อไปกินเหล้าแม่ก็ต้องใช้ไขควงแกะขาเทียมของพ่อ ให้หลุดออกเป็นชิ้นแล้วนําไปซ่อนจะไดม้มีขาเทียมใส่เดินออกไปนอกบ้านได้เวลาพ่อมเมาคนมักจะเฉวยโอกาสให้ท่านเซ็นค้ำประกัน,นต่างๆให้โอ้นี่ดูดูดูมนุษย์นะเนี่เช่นมีคนหนึ่งให้ท่านเซ็นค้าประกันเสื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็ไปทส่งต่อจนแม่ต้องออกอบายทางบริษัทมายึดคืนและครั้งสำคัญ คือพ่อได้ไปเซ็นคำมาันการเข้าทำงานในห้างสัรพปนสินค้าแห่งหนึ่งเมื่อเขาได้เข้าทำงานแล้วก็เข้าไปขโมยของในห้างแต oh. ้มันได้อย่างนง้นพ่อในฐานะผู้คำมาั่การพ่อก็ต้องถูกฟ้องร้องมาถึงมหาวิาลยสร้างความอับอายกับครอบครบัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะคุณแม่เพราะท่านก็ทำงานเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ในมหาวิาลยนั้นด้วย oh. พ่อต้องรับผิดชอบหนี้สินแทน ถูกหักเงินเดือนทุกเดือนจนลูกๆเหลือเพียงลูกชิ้นนละไม้เป็นกับข้าวในแต่ละมื้อบางวันก็เอากะปิมาต้มกับน้ำคลุกข้าวกินช่วงสุดทางชีวิตพ่อวันหนึ่งท่านดื่มเหล้าเมาล้มศริรษะากระแทกพื้นในที่ทํางานเลือดขังในสมองจนไม่เห็นได้เสียชีวิตลงดนวัยห้าสิบหปีปรวมระยะเวลาทั้งหมดที่พ่อดื่มเหล้ายี่สิบห้าปี หลังจากทังคุณพ่อเสียชีวิตเงินบําเหน็จที่ได้ก็ต้องนํามาใช้หนี้จนหมดคุณยายนหนึ่งึันเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณุแม่ครอบครัวของท่านตอนแรกไม่ยอมรับวัดพระธรรมกายคุณแม่ชวนให้ติดจ,จานเท่าไรก็ไม่ยอมเพราะเห็นการก่อสร้างวัดพระธรรมกายไม่เหมือนวัดทั่วๆไปจนกระทั่งวันหนึ่งคุณยายป่วยเป็นอัมาพาตและต่อมาลูกชายท่านก็เป็นาาอัมพาตอีกคนสาเหตุจากความดันสูงและเคยดื่มสุรามาก่อนจึงทําให้เส้นเลือดในสมองแตกและต่อมาลูกสาว คนโตขหงคุณยายก็ป่วยเป็นเนื้อง,งอกที่กระดูกสันหลังตรงบริเวณต้นคอทั้งสามคนต้องผ่าตัดหมดหลังจากเอาจากโรงพยาบาลก็ไปไหนไม่ได้ต้องนอนอยู่กับบ้านคุณแม่จึงถือโอกาสเอาจานไปติดให้ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วนี่พอรขอบโควนี้ได้ดูก็เข้าใจและยอมรับในกฎแห่งกรรมที่หลวงพ่อสอนเวลาทางวัดมีบุญอะไรก็จะโทรให้ไปรับปัจจัยมาทาบุญให้ ต,ตอนนี้ติดจานแ,แล้วก็ติดใจแล้วเห็นไหมจ๊ะคำถามบุพกรรมใดทําให้คุณพ่อถูกตัดขาและต้องเจ็บปวดทรมานที่ปลายเส้นประสาทขาอยู่ตลอดชีวิตเกี่ยวข้ขอการจับงูเผือกในเกษตรกับเพื่อนอหรือไม่อช่วยกันสันนิษฐานนะจ๊ะคุณพ่อของลูกตายแล้วไปไหนตอนเสียชีวิตใหม่หมลูกฝันว่าคุณพ่อกลับมานั่งที่เตียงของท่าน เปิดหนังสือที่ลูกทำเตรียมแจกงานศพหน้าที่มีรูปท่านแต่งชุดปริญญาในฝันนะในฝันแล้วท่านก็ร้องไห้พ่อมาจริงหรือเปล่าคะพ่อเป็นอย่างไรบ้างรูปถ่ายในงานรดน้ำศพคุณพ่อแล้วก็มีเงาดำค่อยๆเค,คลื่อนผ่านเข้ามา จนคลุมร่างพ่อมืดสนิทร่างที่กกำลัง,งรดน้ำศพและผ่านร่างคุพ่อออกไปเงาดำที่เห็นจากรูปถ่ายในวันรถน้ำศพพ่อคืออะไรคะเป็นคุณพ่อมาดูศพของท่านหรือไม่คะลูกทำบุญในติฐานจิตอุทิศให้คุณพ่ออยู่บ่อยๆบางครั้งเขียนชื่อท่าน บางครั้งก็ไม่ได้เขียนชื่อท่านอุทิศให้อย่างเดียวผลบุญจะแตกต่างกันอย่างไรคะต้องเขียนชื่อนามสกุลคุณพ่อทุกครั้งบุญยังจะส่งถึงท่านแน่นอนกว่าไม่เขียนชื่อใช่ไหมคะเ,ออเขียนชื่อกับไมเขียนชื่อเนี่ยอันไหนจะส่งถึงแลวไม่ถึงบุญที่หลานชายคนโตหลานชายคนเล็ก ได้บวชช่วงสั้นให้ครวมทั้งบนที่ลูกและน้องสาวช่วยกันสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวบนเจด,ดีให้คุณพ่อท่านได้รับหรือไม่คะมีบุญใดส่งถึงท่านได้อีกคะคุณยายและลูกชายทำกรรมใดมาจึงป่วยเป็นอมบพาศไปไหนไม่ได้จะแก้ไขได้อย่างไรคะลูกสาวคนต่อ,อคุณยายทำกรรมใดมาจึงป่วยเป็นโรคเนื้อง,งอกที่กระดูกต้นคอ ทำอย่างไรจะหายคะกลางเดือนคืนหนึ่งคุณแม่ลงมารับพ่อขึ้นบ้านท่านพยุงไม่ไหวจึงเรียกลูกกับพี่สาวลงมาช่วยมาลูกลงมาเจอของเคสนะจ๊ะ <Yeah. S 1> เห็นพ่อนอนอยู่กับพื้นแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วยลูกจึงเข้าไปบอกแม่ว่ามีผู้ชายอยู่ด้วย คุณแม่ทราบทันทีว่าเป็นเป็นผีเพราะตอนที่แม่ลงมาไม่มีใครและบ้านก็ปิดหมดแล้วที่ลูกเห็นนั้นเป็นบิญญาณของใครคะเมื่อเดือนมีนาคมปีสีปดคุณแม่ท้องเสียเจียนลำสแสรกเสพย่างแรงแล้วลูกก็ได้พาไปรักษาแต่คุณแม่มีประวัติแพ้ยาเกือบทุกชนิดจะเหลือยาตัวสุดท้ายที่ยังเป็นหการรักษาคุณหมอก็ได้ใช้ยานั้น และคนแม่ก็แพ้ยาตัวสุดท้ายนั้นด้วยโดยมีอาการผิวหนังที่หลังมือไม่เกรียมทั้งสองข้างแล้วก็เป็นจ้ำเลือดตลอดแขนเรียมฟิปากบวมพองเหมือนโดนน้ำร้อนลวกเป็นเพราะวิบากกรรมใดคะคนแม่จึงแพ้ยาเกือบทุกชนิดทำให้รักษาได้ยาก และวมีผลจากการแพ้ยาจนผิวหนังไม่เกรียมรลีมฟีปากบวมพองแจะแก้ไขหนักเป็นเบาได้อย่างไรคะบุปกรรมใดที่ทำให้คุณแม่และลูกๆมีคุณพ่อพิการติดสุราและมีฐานะยากจนเราเคยเกี่ยวพันกันมาอย่างไรในอดีตชาติจึงมาเกิดกร่วมกันคะทำไมตัวลูกทำธุรกิจทั้งทั้งติ่ขายหมด แต่ก็เป็นนี่พอลูกค้าต่อราคาแม้ลูกจะรู้ว่าขาดทุนก็ให้ค้ <c oughs> ขาขายก็ไปลงเรืองแก้อย่างไรจึงจะหมดนี่คะแล้วก็ธุกรกิจทำย่างไรจะดีขึ้นคะคุณแม่ตัวลูกเองและน้องสาวและหลานชายทั้งสองคนใครสร้างบุญร่วงกระหมูคณนะมาอย่างไรคะ หลับตาฟันเป็นตูเป็นตะเตนขึ้นมา,านแล้วก็นำมาเล่าฟังเป็นนิยายประลปรลากันนะจ๊ะคุณพ่อถูกตัดขาแล้วก็ต้องเจ็บปวดทรมานที่ปลายเส้นประสาทขาตลอดชีวิตเพราะการแน่ดีท่านชอบเป็นนิสัยชอบล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาแล้วก็เอามาทำกับกแกล้ม มักชอบใช้ที่ดักสัตว์งับขาสัตว์เวลาสัตว์เหยียบอยู่เป็นประจำโนะดวยวิบากกรรมนี้จึงทำให้ท่านประสบอุติเหตุถูกตัดขาแล้วก็อายุสัน้นโดยไม่เกี่ยวกับการจับงูเพือกจะตอนตายใหม่ๆก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันได้กลับมาที่เตียงนอนของท่านจริง ภายกวันที่ลูกฝันที่ฝันเห็นท่านมาที่เตียงนอนแต่ภายหลังจากเจ็ดวันร้าก็ถูกเจ้าที่พาตัวไปโยโมโลกได้ถูกวิพากษายไปถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนอีกยาวนานแล้วก็ทุกทรมานมากที่ไม่ได้ไปมหานรกท,ทั้งทั้งที่ดื่มตลอดเวลาราบบุญที่ได้ทำในพระพุทธศาสนาบ้างตามประเพณี มาช่วยอุ้มไว้จ้ะที่ในฝันนั่นนะเสียใจยจนร้องไหนะ้เนี่ยเพราะท่านยังไม่อยากตายแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ถูกตามที่ลูกฝันเห็นนั่นแหละเงาดำที่เห็นจากรูปภาพถ่ายในวันรดน้ำศพพ่อ,อก็คือกายละเอียดของท่านที่มาในงานศพ<อ>เพื่อมาดูร่างท่านที่ตายด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ว่าตัวเองตายแล้วลูกทำบุญแล้วทิฐฐานเจตคุณพ่อบ่อยๆแล้วเขียนชื่อท่านใส่ไปให้จะดีกว่าไม่เขียนเ <Yeah. S 1> พราะพระท่านจะได้อ่านชื่อแล้วก็รวมใจทิฐจิตไปให้ท่านอีกแรงหนึ่งจะ <Yeah. S 1> บุญนี้ก็จะไปถึงท่านในยมโลกแต่ว่าท่านมีอาชนตกรรมดื่มสุราเป็นประจำบุญที่อุทิตไปให้ท่านต้องทําให้มากกว่านี้ จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมให้ท่านอายุสั้นลงในยมโลกจ้ะบุญที่หลานชายคนโตและหลานชายคนเล็กบวชช่วงสั้นอุทิศให้และบุญที่ลูกและน้องสาวสร้างองค์พระธรรมกายจำตัวที่ไปให้ท่านนั้นท่านก็ได้รับทุกบุญก็ไปตัดรอนวิบากกรรมในยมโลกให้สั้นลงไปอีกก็ให้ทำต่อไปอีกนะจ๊ะจนกว่าท่านจะพ้นจากทันทรมานณ คุณยายป่วยเป็นอัมาพาตเพราะฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้ะนี่ฆ่าสัตว์ทำอาหารลูกชายคุณยายป่วยเป็นอัมาพาตเพราะฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มเมาแล้วทะเลาะวิวาทในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลอัมาพาตเหมือนกันกรรมอดีตปัจจุบันส่งผลให้เส้นเลือดในสมองแตกและเป็นอัมาพาตจ้ะนี่ลูกชายนะจ๊ะ จะแก้ไขก็ให้สร้างบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้เจ็บริสุทธิ์ผ่องใสหนักก็จะเป็นเบาจา้าอีกทั้งต้องให้ชีวิตสัตว์เป็นทานโดยการปล่อยสัตว์ป,ปล่อยปลาบ่อยๆและลูกสาวคนโตของยายเป็นเนื้องงองที่กระดูกต้นคอเพราะกรรมในอดีตชาติเกิดในสังคมเกษตรกรรมมักจะเทียมแอกที่คอวัวแล้วก็ให้บรรทุกของหนักๆในเกวียนเพื่อให้วัวลากไป แล้วก็มีวิธีเร่งให้วัวเดินด้วยการขย่มเกวียนยืนขย่มขย,มขยม่มจึงทำให้แอกไปทับคอเสียดสีคอวัวทอยวัวทรมานมากการรมนี้ตามมาส่งผลจะจะแก้ไข,ขให้สร้างบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาดังกล่าวจนเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวอีกทั้งต้องปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยโคให้สัตว์ใหญ่ในปล่อยโคเยอะๆให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน แล้วทิ่บุญกุศลไปให้โคทิศตัวที่เบียดเบียนเขาไว้นะจ๊ะหนักก็จะได้เป็นเบาจ้ะกลางเดึกคืนหนึ่งคุณแม่ลงมารับคุณพ่อที่ข้างล่างเพื่อช่วยกันพย,ยุงขึ้นบ้านได้เรียกลูกและพี่สาวลงมาช่วยเมื่อลูกลงมาเห็นพ่อนอนอยู่กับพื้นมีผู้ชายนั่งอยู่ด้วยทั้งๆที่บ้านก็ปิดหมดแล้ว ที่ลูกเห็นนั่นคือผมมัทเวาที่เป็นเจ้าหน้าที่เขตได้มาดูพ่อเป็นระยะๆเพราะ,ะรพ่อก็ใกล้จะหมดอายุไขตาตามบัญชีมีบัญชีมาเลยที่มาดูก็เพื่อจะเตรียมมารับพ่อไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่โยมโลกคุณแม่ท้องเสียเจียนลำไส้เสพแรงและแพ้ยาที่คุณหมอให้มาจนมีอาการผิวหนังที่หลังมือไหม้เกรียมทั้งสองข้างแล้วก็เป็นจ้าเลือดตลอดแขน ลิมที่ปากบวมพองเหมือนโดนน้ำร้นำรอนลวกเพราะเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันที่มีสามีขี้เมามาหลายชาติสามีขี้มามาหลายชาติจึงได้แกล้งเอายาเบื่อใส่ให้กินเพื่อให้เบื่อเล่าเนี่ยยาเบื่อเพื่อให้เลิกเล่าเนี่ยจนสามีอาเจียนันหลายชาติมีอาการปางตาย กลับกรรมฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยทากับแกล้มให้สามีมาสงผลและที่มีสามีขี้เมามาหลายชาติเพราะในอดีตชอบเลี้ยงเล่าให้พวกขี้เมาทั้งหลายมาทรงผลจะแก้ไขให้สังสมบุญทุบุญทั้งทานศีลภาวนาจนเข้าถึงพัตกรรมกายภายในและทิฐานเจตที่อยู่ในครอบครัวที่มีสัมมาทิฏฐิมีสราทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรยัยมีศีลนด,ดีงามไล้พ้นภัยจากการโรคดังกล่าวด้วยจะทั้งแก้ด้วยบุญนั่นแหละทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น ที่มีฐานะยากจนเพราะกรรมตรนีในชาติที่ผ่านมาจึงไป็นเหตุให้ทำทานมาน้อยและการที่ชอบเลี้ยงเล่าขี้เมาทั้งหลายชอบแจกเล่าให้เล่าเป็นของขวัญจึงทำให้มามีสามีและพ่อขี้เมาดังกล่าวแลวจ้าลูกทำธุรกิจแม้ขายหมดแต่ก็เป็นหนี้เพราะทานในอดีตย่อนด้วยความตร,รณีเนะี่ย และกรรมในอดีเวลาทำมาค้าขายไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือสินค้าใดๆก็ตามวันนี้ต้องศึกษานะจ๊ะมักจะกดราคาผู้ขายที่กําลังลําบากเพื่อเขาขายของในราคาถูกโดยบากรรมนี้ยึงมักจะยอมขายขาดทุนให้แก่ลูกค้าเสมอๆจึงทําให้ธุรกิจไม่ลงเรืองเ่าติ่ควรจะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆและให้มีสติในการทํางานค้าให้มากๆนะลุกนะจ้ะ จะประใจอ่อนเกินไปตัวใจอ่อนมันก็จะอ่อนใจดังที่เป็นมาจะค้าขายจะค้าขายยอมขาดทุนบ่อยๆลูกค้าขายไปนทำอีอย่างวะเนี่ยคนแม่ตัวลูกน้องสาวและน้านชายก็เป็นกองเสบียงขงหมยคณะมาในชาตินี้วิบากกรรมกลามาตัดรอนยังทำให้มีผังจนติดตัวมานี่ผังจนติดตัวมาแล้วจ้ะเนี่ย ต่ัางชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ระเบิดพังจนให้หมดให้เหลือแต่ผังรวยให้หนาแน,น่นติดตัวไปในพบบึงหน้าแล้วต,ติดฐานจิตตามติดไปดูสิบุริวงบนวิเศษเขตบรมโพริสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้าเด็กน,อน้อยหนูจงฟังเรื่องความลังครั้งยิ่งใหญ่เหลือชื่อแต่จริง